เปิดใจครั้งแรกเบสเคลียร์ปมแพทริกยอมรับจบไม่ดี แต่อนาคตอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับส่งเสียงเชียร์แรงมากสำหรับเบสรักษ์วนีย์กับยูทูบเบอร์ชื่อดังแพทริก เพราะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นกันทำ YouTube ต่างฝ่ายก็ชวนกันไปทำคอนเทนต์ แถมก่อนหน้านี้ฝ่ายชายยังได้นำดอกไม้ช่อโต มามอบให้เบสเพื่อเป็นกำลังใจอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้มีกำหนดการออกมาว่าแพทริกเบสจะมีงานคู่กันด้วยการไปออกรายการแฉวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ทำเอาแฟนคลับรอกันเลย ต่อมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างสาวเบสและหนุ่มแพทริก เพราะฝั่งสาวเบสได้ลบรูปคู่และ unfollow IG ฝ่ายชายเรียบร้อยแล้ว แต่ในส่วนฝั่งหนุ่มแพทริกนั้นยังคงกดติดตามสาวเบสอยู่ทำเอาหลายคนจับสังเกตว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า หรือเป็นแค่การงอนกันตามที่แฟนๆสันนิษฐานไว้ ล่าสุดสาวเบสได้มาออกรายการแฉ พร้อมเคลียร์ชัดเรื่องแพทริกโดยได้เปิดใจว่า ความสัมพันธ์เริ่มจากเราไปถ่าย YouTube กับ SPD แล้วได้เจอกัน เขาก็แลกไลน์คุยกัน คอนเทนต์มีแค่ 3 คลิป ซึ่งทุกคนก็เชียร์กัน แต่มันก็มีเหตุผลบางอย่างที่ไม่ไปต่อ มันเป็นเหตุผลของหนูกับพี่เขา ตอนแรกก็ชวนแพทริกมาออกรายการทีวี เพราะเขายังไม่เคยมาออก เราก็เลยบอกพี่มดดำ แม่เราก็เชียร์ด้วย แม่เชียร์ผู้ชายทุกคน แต่เรากับพี่เขาเป็นแค่คนคุยกันยังไม่ใช่แฟน เรื่อง IG หนู unfollow พี่เขาเอง เราคิดมาแล้วการที่เรา un เพราะไม่ไปต่อจริงๆ ก็แล้วแต่เคสนะ ว่าผู้ชายทำยังไง ตอนนี้จบไม่ดี แต่ในอนาคตอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ ไม่ได้งอนแต่มันมีเรื่องบางอย่าง มันมีคำพูดบางประโยคที่เคลียร์กันแล้วก็เสียใจ บางคำพูดบางประโยคกระทบจิตใจ มันไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนบอกเลย ผิดหวังและ unfollow และก็ไม่ได้คิดจะกลับไป follow ต่อด้วย เพราะเราตัดสินใจดีแล้ว ตอนนี้เราปิดกั้นและบล็อกพี่เขาไปเลย ไม่มีการง้อ อย่าด่าพี่เขาควรมาด่าเบส เพราะเรามีประสบการณ์มาแล้ว แต่เราผิดเองที่ปล่อยให้คนจิ้นโดยที่ไม่ห้าม ต่อไปหาผู้ชายใหม่ดีกว่า ไม่กลับไปคุยแล้ว ตอนนี้โสด 100% เปิดใจเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ปิด เราทำงานเหนื่อยก็อยากมีคนคุย ก็สามารถเข้ามาคุยได้ ครั้งหน้าถ้าเรามีความรักก็จะเงียบแล้ว จะรอบคอบมากขึ้น จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ตอนนี้โสดสนิท พร้อมเปิดรับคนใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ